ครับผม คนอิสานฮักถิ่นครับผม จากที่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับ บ่ได้เฮ็ดโดนเติบครับผมก็ ติดงานติดหยังก็บ่ได้เฮ็ดโดนเทิง ติดธุระเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพร้อมครับบ่ได้มา เฮ็ดคลิปให้เบิ่งจักเทื่อโดนเติบแล้วครับ เอาครับผม จากที่ผมได้ซื้อปืนมา ก็หลายเดือนแล้วครับ ผมว่าสิมายิงให้เบิ่ง มายิง ให้เบิ่งกะผมขอแนะนำปืนก่อนครับ ตัวนี้เป็น ปืนลูกกรด ยี่ห้อ CZ 455 ครับผม 455 อันต้าแมทตัวนี้เป็น12เกลียวนะครับ เป็น12เกลียว มื้อนี้ผมก็เลยสิมาทดสอบให้เบิ่งเลยครับระยะที่ผมตั้งไว้นะครับ70เมตร70เมตรครับผม ที่ผมตั้งไว้ อ๋อหนักหามันให้ หนักเติบอยู่ครับ กะ สนามผมที่ผมกับบ่มีหยังครับนี่ครับสนามผม กับบ่มีหยังครับ มีแต่นี่ละกระสอบกับหมอนขาดห่างๆนี่แหละครับ กับกระเป๋าใส่มัน แล้วกับปืนครับผม ผมตั้งกล้องไว้อยู่ประมาณ70เมตรครับบ่แม่นตั้งกล้องครับบ่ผิดผมตั้งเป้าไว้อยู่70เมตรครับผมครับ เห็นบ่ครับ เป็นลังอาจจะบ่เห็น เพราะว่ากล้องผมก็บ่ได้ซูมนะครับสุด ต้นยางเลยครับ สุดต้นยาง ที่ผมตั้งไว้70เมตรครับผมไป บ่หลายใหญ่ห่าง ไปทดสอบกันเลย ไปทดสอบกันเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ลูกปืนอยู่ไสล่ะ ผมสิยิงอยู่ให้เบิ่งอยู่5นัดครับผม5นัด5นัดด้วยกระสุนขนาด.22 LR นะครับเป็น ยี่ห้อ CCI โอ้ย ครับผม เริ่มบรรจุกระสุนนัดแรกเลยครับ เข้าสู่รังเพลิง อ่ะ แม่ไก่เติบอยู่เด้อล่ะ ขออนุญาต เซตนี่จะเข้ากันครับ นัดที่หนึ่ง โอ้ย กระสุนอยู่ไสล่ะ นัดที่สองครับ นัดที่สามครับผม นัดที่สี่ 70 เมตรคือไกลแท้วะ นัดที่ห้านัดสุดท้ายครับผม โอ้ เมื่อย นัดที่ห้านัดสุดท้ายครับ ครับผม ยิงครบห้านัดแล้วครับผม ไป เฮาไปเบิ่งเป้าครับผม ขออนุญาตเคลื่อนกล้องนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการสั่นสะเทือนจักหน่อยไปเลยครับ ผมพาไปเบิ่ง ผมขออนุญาตตัดภาพไปหาไอ้เป้าเลยเด้อครับ เป้า ผมขออนุญาตตัดภาพไปหาเป้า เพราะว่าย่างไกลเดี๋ยวเพื่อนๆ คือว่าคือบ่ตัดภาพตัดหยังแหน่ รอชมโดนกะจินั่นกันครับ ผมวัดจากไสติครับ 70 เมตร ผมวัดตามกกยางนี่เลยครับผม ร่องยางนี่เลยครับ ยางผมนี่แต่ละต้นนี่ครับ มาฮอดนี่ก็ 3 เมตร 3 เมตร ไอ้ 24 ต้น 24 คูณ 3 ก็ 72 แม่นบ่ 24 คูณ 3 ก็ประมาณนี้แหละครับ 70 เมตร ปะครับผม ผมขออนุญาตตัดภาพไปหาไอ้เป้าเลยครับ ห้านัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ่เข้าเป้าเลยครับผม แต่ว่า โอ้ มันก็ไกลเติบอยู่เด้ครับ 70 เมตร บ่เป็นหยังครับผม แต่ว่ากลุ่มกระสุนก็ ดีมากนะครับ แต่เจิดขึ้นข้างบนตัวหนึ่ง ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผมนี่แหละก็แนวผมมือใหม่ครับ ก็ตามที่เห็นนี่แหละครับผม ตามที่เห็นนี่แหละ นี่ตัวนี้เป็น เห็นไหมครับ เขาเป็นกลุ่มสามดอก เจิด เจิดอันนึง ลงนี่อันนึง ผมได้หมุน ดอทขึ้น เดี๋ยวผมสิเซตกล้องใหม่ สงสัยมือผมสั่นนำเหรอครับผม นะ เดี๋ยว อันนี้เป็นผมยิงตั้งกล้องเลยนี่ครับ ยิงตั้งกล้อง ผมนึกว่ามันได้แล้ว ผมเฮ็ด เป้า ผมเลยมายิงเป้านี่ บ่เข้าคือเก่า ครับผม บ่เป็นหยังแล้วครับ มือใหม่ หม่องที่ผมยิงหมดแล้วครับ พู้น เห็นรถมอไซค์ผมจอดอยู่พู้นครับ ไกลเติบอยู่ได้ 70 เมตร บ่แม่นใกล้ๆ โอ้ย เมื่อยยัง ครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เพื่อนๆ ที่รับชมอยู่ก็จั่งใดมือใหม่ก็ แนวมือใหม่ก็ผู้ใดอยากแนะนำผม ในวิธีการให้ยิงปืนแม่น ก็แนะนำผมแหน่ครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อ เมื่อย โอ้ คลิปนี้ผมว่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยว <coughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เพื่อนๆ มัน นั่น พู้นนะครับ ผมก็ ผมยิงอยู่พี้เด้ครับ มันบ่แม่น ยิงไกลๆ 70 เมตร แต่ก็ผมมือใหม่ก็บ่ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยนะครับผม ขออภัยหลายๆ ครับผม เอาไว้ส่ำนี้ครับ คนอีสานฮักถิ่น สวัสดีครับผม